เด็กๆนี่คือสนามสุดท้ายก่อนการจบการศึกษาของพวกเจ้า พูดตามตรง ได้ดูแลอัจฉริยะอย่างพวกเจ้าถือเป็นเกียรติของข้า
อะไรกันเล่า
ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่อาจประคองพวกเจ้าไปได้ตลอด หนทางในอนาคตพวกเจ้าต้องเป็นคนเลือกเอง
ท่านผอ.วางใจได้ที่สัญญาเอาไว้ต้องได้มาแน่
ดำเนินประลองตามแผนการพยายามให้ถึงที่สุดถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ก็รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เซียวกังพูดถูกแล้ว เมื่อก่อนข้าเคยพูดว่า หากไม่ชนะจะไม่ให้พวกเจ้าจบการศึกษา แต่ตอนนี้ข้าขอพูดว่าที่ต้องการไม่ใช่ชัยชนะไม่ใช่รางวัลแต่พวกเจ้าทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยไม่ว่าแพ้หรือชนะพวกเจ้าก็คือความภูมิใจ ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าคนใดต้องบาดเจ็บล้มตาย
ท่านผอ.วางใจเถอะครับ พวกเราไม่ตายง่ายๆหรอกอีกอย่างจะมีกระดูกวิญญาณ3ชิ้นที่คนหลงไหลอีกนะครับ
ไปเถอะ
สื่อไหลเคอร์
ต้องชนะ
วันนี้ข้าจะทำให้พวกมันได้เห็น ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไร ความต่างชั้นของพลังวิญญาณไม่ใช่เรื่องที่จะข้ามได้ง่ายๆในกลุ่มเราต่อให้วิญญาจารย์ระดับต่ำสุด ก็พอๆกับหัวหน้าทีมของพวกเขา ข้าอยากเห็นจริงๆว่า พวกเขาจะเอาอะไรมาชนะ
เจ้าซัน
วางใจเถอะข้าไม่เป็นไร นี่คือใบหลงจือยาบำรุงกำลัง กินเข้าไปจะเพิ่มความเร็วในการรักษากระตุ้นการฟื้นพลังวิญญาณอย่างรวดเร็วขณะเดียวกัน ยังทำให้มีสมาธิ ให้พวกเราอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับศึก ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับพวกเจ้า
เชอะ ต้องชนะงั้นเลย เจ้าถังซานนั่นข้าจัดการเอง องค์สังฆราชกับผู้อาวุโสกำลังดูอยู่ การประลองนี้ไม่เพียงต้องชนะ แต่ต้องชนะแบบขาดลอย ห้ามให้โอกาสกับพวกนั้นเด็ดขาด พวกเราคือใคร
ผู้ชนะ พวกเรา มาเพื่อล้มผู้ชนะเลิศ